สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เม็ดเดียวนะคะ งวดก่อนนะคะแอดมินก็ให้เข้านะคะแอดมินให้เด่น5นะคะ เด่น5กับ6นะคะ เด่น5กับ6 6ก็เข้าอยู่นะคะ4 6 เด่น5ก็เข้าบนนะคะแอดมินก็ให้รูด5นะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ 5 3 ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าสำหรับชุดวิ่งหรือสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 3 มี 0 มี 1 มี 4 มี 8 แล้วก็มี 9 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 2 นะคะ 2 กับ 3 นะ ใครชอบ 3 รูด 3 นะ ใครชอบ 2 รูด 2 นะ แต่แอดมินจะสีแขวไปที่ 2 นะ ในใจก็ชอบ 3 นะ ก็จะมี 2 0 2 1 2 3 2 4 2 2 ลืมนะคะ 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 2 3 2 9 2 0 2 6 แล้วก็ 2 4 นะคะสำหรับท่านใดนะคะ อยากเข้าห้องไลน์นะคะ อยากเข้าห้องเรียนนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ แนวทางทูบนะคะมาทุกวันนะคะ SODA SA นะคะ 8805 นะคะ 99 นะคะ ดอเด็กเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า